แพ้ครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบดังยัง
ดังแล้ว
ทดสอบเดี๋ยว1 2 3
เอามาดู เร็วจริงๆทางด้านของน้องเพชรครับ
พร้อมแล้ว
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 ขยับ
พัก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  go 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 go
ยังอยู่
เอาครับนี่ครับยังอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหจังหวะ
เมตรเดียว
เอาจะบอกได้ยังไงดีเอาครับก็ยังไงเป็นตาของสังโตครับนี่ครับโดนบอลยาวมายาวมาแล้วก็เอาไปออกไหลบอลมาพักโก้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับดูครับไม่ได้แล้วก็ไม่โดนครับดูครับ22 วินาที เดินกันต่อไปกันต่อครับใครชนะเจอโชคนำชัยเอาแล้วก็คว้างบอลยาวขึ้นมาครับสำหรับจังหวะนี้ขยับสับโยกมาครับตีบอลทางด้านขวาหลังมาปกิจใส่ขวายังติดกันอยู่ครับทางด้านของ15 วินาทีสุดท้าย15 วินาทีสุดท้าย เร็ว ได้ไหมทันไหมจับได้ไม่ได้จับทันไม่ทัน เอาละครับดูครับจังหวะนี้ครับทางด้านของปักแล้วก็ปกิจดูครับจะได้ไม่ได้จับทันไม่ทันครับดูครับนี่ครับบอลขยับมาขยับแล้วจะพับเพียงแล้วก็ยังอยู่ครับหลุดออกหลังไปครับหลุดออกหลังไปครับเดี๋ยวมาดูจับทันไม่ทัน10 วินาทีสุดท้ายเอาครับจะทันไม่ทันโดนบอลยาวมาพับพับพับแล้วก็ตีเซฟซ้ำไปทีแล้วก็โก้
ไม่ได้ครับ
เอาละครับไม่ได้ครับ6 วินาทีสุดท้ายจับได้ไม่ได้จับทันไม่ทันเอ้าทันไม่ทันทันไม่ทันเอ้าทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็
แล้วก็
2 2 2 2 2 วิ 2 วิ
จะทำอะไรได้
แล้วก็ เวลา ทดสอบโอเคดังนะครับ ขอบคุณอาจารย์บรรทูลครับ1 2 3 4เอาละมีเสียง ตรงมอนิเตอร์ก็ไม่ต้องตะโกนแล้ว นะ ดังมากอ่ะเอ็งยายไปนั่งฝั่งนู้น ไล่เลยเป็นไง ตัดรีวิวจุดโทษ รีวิว7คนครับ เดี๋ยวสัญญาณโดนจุดโทษครับ
ขอเวลานอกครับทางฝั่งพุทชินโอ้ยสนุกครับ คะแนนตอนนี้นะครับพุทชินยังนำนะครับ39-38โอ้โหแต้มเดียว เอามาดูกันต่อยังไงครับบุกขึ้นมาเมืองเชลียงแต้มเดียวเท่านั้น ยกไม่ลงโอ้โห บอลอยู่ทางด้านพุทชินต่อลูกนี้ ไม่ลงโดน rebound แย่งกันไปทางเมืองเชลียงเชลียงเคาะมา โอ้โหตัดได้ครับ เชลียงบุกครับ ออกมาด้านนอกเซตบอลกันใหม่ ชูดไม่ลงครับโอ้โหเป็นพุชินครับ บอลขึ้นมา มาที่24 24โยกโยกเข้ามาโอ้ยสเต็ปแกเหลือๆครับโอ้โห กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องซ้อมนะครับแจ้งไว้เลย หาคะแนนไม่ลงครับ ลูกที่สองติดลงไป เมืองเชลียงบุกขึ้นมา ยก3คะแนนไม่ลง
แล้วก็จบเกมครับเป็นทางด้านของน้องพี
มีเสียงนกหวีดนะครับ
เอ็ก ใครขอ ใครชนะสรุปใครชนะ ใครขอกากขอดูเหรอ ไม่ได้ขอเขามาคืนแล้วใครชนะ อ๋อ ขอดู VS ลูกสุดท้ายที่ยิงไม่เข้า
ถือว่าลูกนี้ไม่ถึงโอแอร์บอลครับ
สักครู่ ว่ามีการออกก่อนหรือเปล่าไอทีเมื่อกี้
คะแนนตอนนี้นะครับ
อย่าเพิ่งออกมา
พุทธชินนำนะครับ 40 ต่อ 39
ไอที 6 คนเมื่อกี้อย่าเพิ่งออกมา เพื่อมีการตัดสิน ดู VS
นะครับคะแนนเวลาตอนนี้ก็ประมาณ5 นาที
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้เมื่อกี้ตัดใครออกมา
ชัวร์ เซตบอลครับ
ใครที่ออกอยู่นอกสนามแล้ว
คืนกลับไป ซ้ำไปอีกทียกหลอกเข้าใน ยืดวางเด้งลูกนี้โอ้โห rebound ได้ครับพุทธชินมาแล้วเคาะขึ้นมาเอายังไงโอ้ย เอา ออกไปโอ้โหไม่มีอะไรครับแม่ อยู่ที่วัดกันเลยนะครับวัดจังหวะกันเลยนะครับจะโดดหรือจะไม่โดด ครับโอ้โหลูกนี้เดากันถูกนะครับว่าไม่โดนนะครับ รอดไป จังหวะปั๊มเข้ามา รีบาวได้ครับเฉลียงคว้างไวมาครับยังไงได้ไหม จังหวะกรรมการเป่าแล้ว
ลูกนี้ ยังไง ไม่ออกก่อน แล้วก็ เป็นไงว่าทางด้านของ มาศึกพระเจ้าตากครับชนะไปครับผ่านเข้าไปในรอบรองชนะเลิศครับ
เอา โอ้โห มีชูลูกโทษนะครับ จะได้ชูลูกโทษ2ครั้งนะครับ
เอาละครับผู้ชมครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากจังหวัดตากด้วยครับ
ครั้งแรกไม่ลง ครั้งที่2ก็ไม่ลงครับโอ้โห ไปแล้วครับพุทชินครับดูครับหมายเลข0เอาโดนแย่งไปครับยังไงครับหมายเลข19เข้าไปถึงเพื่อน
เดี๋ยวต่อไปจะเข้าสู่รุ่น
ลงได้ ตอนนี้ครับคะแนนไป40 เท่าแล้วนะครับ
ไอ้ 24 ปีนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว ตามหลอกยังไงหาเพื่อน ไปแล้วครับยังไงครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับโอ้อยู่ดีๆผู้ชินก็ช็อตไปดื้อๆวางลงไปครับคะแนนขยับ เข้าไป เซตบอล เมืองเชลียงออกข้างนอก ขอเข้าไปแล้วให้เพื่อนหยอกจำชู ไม่ลงโดดตีเบากรรมการชี้ เปิดครับหนึ่งจังหวะเคาะมายังไงเด้ง rebound โอ้โห โดนแย่งอีกแล้วแต่ยังได้ครับโยกหมุนมา แกออกมาแล้วครับเคาะขึ้นมา ยังไง4 ลุม 1โอ้ โห4 ลุม 1แก้วลุดเข้าไปเอาแต้มนะครับโอ้โห ไปแล้วครับเบอร์15ขอมาครับโอ้โห
เช็ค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 1
จังหวะนำทีเดียว
2 3 4เดี๋ยวสักครู่ครับ
เอาไหม
ท่านจะได้ชมเกมการแข่งขัน
ทีมรับเซตบอลมา 22คืนช้าคืนมาครับ ออกมาย้ายฝั่ง
ในคู่ชิงชนะเลิศ
เข้าใน23วิ่งหักทางไม่ให้คืนออกมาด้านนอกคืนออกมาขอไปแล้วครับยังไงครับเป๋ามายังไงโอ้ ขอไปด้านนอก ทางฝั่ง เมืองเสลียง
และลำดับต่อไปครับ ท่านจะได้ชมเกมการแข่งขัน ฟุตซอลงานลองกองรองสากหวาน รอบชิงชนะเลิศในรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี เป็นการพบกันระหว่างทุ่งยักษ์ FC พบกับ อุตรดิตถ์ยูไนเต็ด 656 ขอเชิญชมได้ณ บัดนี้ครับ
ออกเข้ามายืดมา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม
ยกมาได้ครับเอาลง ลูกนี้ไม่ลงโดดที่เบาหมุนยังไง โอ้โห ไหวนิดนึงครับแม่ เอาละครับเคาะมายังไงยังไม่ให้ยังเรียกต่อได้เรื่อยๆไปแล้วหมุนออกมา ลูกนี้ยืดมา โอ้โห แม่ขยับออกไปครับ 46-42 จังหวะครับ เมืองเสลียง ยกเลย โอ้โหไม่ลง ต่อมาครับมาที่หมายเลข 14ถึงจังหวะช้าแล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ออกมาครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันฟุตซอลคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน
เพื่อนมาครับตรงกลางหมายเลข 2
17 ปี
มาหมายเลข 0 มองหาเพื่อนเซฟบอลกันอยู่ครับ
ระหว่างทีม ทุ่งยักษ์ FC
ยังไงครับโอ้ตัดไหมเกี่ยวไปครับบอลติดมายังไม่ให้
พบกับ อุตรดิตถ์ 656 อะคาเดมี่
ยิงเอง
ต่อไปเป็นการภาคของทีมทุ่งยักษ์
ยิงครับ ไม่ เก่งไหม
FC ผู้เล่นหมายเลข 1 ภูวราชทีฟ้า
เชียงยังไงครับเมืองเชลียงยังไงครับเมืองเชลียง ลูกมาไม่ลง
ผู้เล่นหมายเลข 2 สักรินพัฒน์ขุนทอง
ชิง รอเพราะ ไหลเพื่อนมาแล้วเบอร์ 3มา
ผู้เล่นหมายเลข 3 พงศธรเพชรเอี่ยม
ลูกไหมโอ้
ผู้เล่นหมายเลข4ภูวราชยามาผู
นั่งลงครับนั่งลงสำรองครับสำรองชิงนั่งลงครับ
ผู้เล่นหมายเลข 5จักรินวิเศษแก้ว ผู้เล่นหมายเลข 6 ณัฐพัฒน์แสงเทียน
หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห ของชิงนะครับเป็นฝ่ายชนะไปเมืองเชลียงครับ 48-42 คะแนน
ผู้เล่นหมายเลข 7 ปัณพัฒน์ภูมะเดื่อ ผู้เล่นหมายเลข10พีรพงษ์ปานพันธ์